สวัสดีค่ะ สวัสดีพี่ๆ FC ทุกๆท่านเลยนะคะ สวัสดีทั้ง FC เก่าแล้วก็ FC ใหม่นะคะ มาพบกับช่องสาววึงเหมือนเดิมนะคะ พี่ๆจ๋ากับลาวพัฒนานะคะ ในสูตรเม็ดเดียว งวดประจำวันที่ 28 สิงหาคม 2567 นะคะ ก่อนไปรับชมแนวทางเดี๋ยวเรามาฟังคำเตือนกันนะคะ คำเตือนทางช่องเป็นเพียงสื่อกลางการนำเสนอแนวทางในการเสี่ยงโชค ไม่สนับสนุนการพนันทุกชนิด เด็กต่ำกว่า 18 ปี ควรได้รับคำแนะนำจากผู้ปกครอง โปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมนะคะรอบที่แล้วแอดพาหลุดไปเนาะต้องกราบขอโทษขออภัยพี่ๆ FC ทุกๆท่านด้วยนะคะสำหรับในรอบที่แล้วนะคะมา ตามกันต่อในรอบนี้นะคะ มาดูตัวเด่นกันนะคะสำหรับในสูตรเม็ดเดียวนะคะ ชื่นชอบสูตรไหนตามสูตรนั้นนะแอดลง2สูตรก็คือสูตรเม็ดเดียวแล้วก็ชุดที่เป็นตารางนะคะพี่ๆจ๋าเข้ามารับชมแล้วแอดฝากด้วยนะ ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามเอาไว้นะ ก็อย่าลืมกดกระดิ่งแจ้งเตือนเอาไว้ด้วยแล้วกันสำหรับท่านที่มารับชมใหม่นะ ตัวเด่นของแอดในวันนี้นะคะแอดให้เด่นไปที่7 4 แล้วก็6นะคะแอดจะวิ่งรูดที่7นะคะพี่ๆจ๋าวิ่งรูดที่7นะ สำหรับท่านที่ไม่ชอบ7ก็นำ4กับ6ไปพิจารณาดูแล้วกันนะคะ70 71นะคะ72 73 74 75 76 77 78 79นะคะรูดที่7นะคะแอดลงไม่ทันลงสั้นๆนะคะพี่ๆจ๋ายังไงก็ฝากรับชมคลิปแอดให้จบด้วยเด้อ มาตามกันต่อตัวที่แอดเน้นสำหรับรูดที่7เน้นไปที่70 71 73 74 76นะคะ แล้วก็79แนวทางของแอดก็จะประมาณนี้นะคะพี่ๆจ๋าสำหรับลาวพัฒนาในสูตรเม็ดเดียวนะคะรูดที่7จดไว้แคปไว้นะคะเผื่อมีตัวที่ ชื่นชอบที่เหมือนกันค่อยตามไม่ชอบสามารถผ่านได้เลยนะก็ขอขอบคุณพี่ๆ FC ทุกๆท่านนะคะที่ติดตามรับชมขอบคุณทุกกำลังใจเลยนะคะขอบคุณทุกคอมเมนต์ก็ขอให้เฮงๆรวยๆกันยิ่งๆขึ้นไปเลยนะคะเอาไว้เจอกันคลิปหน้านะคะสวัสดีค่ะ